ไอ้โปเกมอนอุ้ยอุ้ยโอ้ถ่ายรายการพอดีครับผมคุณผู้ชมสวัสดีครับ และนี่คือรายการที่จะพาคุณผู้ชมครับไปเจอกับร้านอาหารทั่วประเทศไทยครับรับประกันว่าแต่ร้านที่ผมนำมานั้นอร่อยอย่างแน่นอนและสุดยอดครับผมนี่คือรายการกินกันจัง วันนี้เรามากันแถวแถว วัดครับผมแถววัดเป็นวัดแถวแถวปิ่นเกล้าแล้วก็วันนี้ผมรับประกันว่าเด็ดอย่างแน่นอนคุณผู้ชมเด็ดทั้ง อาหารเด็ดทั้งแขกรับเชิญที่จะมาเรียกเธอว่าเป็น bunny girl โอ้โห อ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปดู ไฮไลท์กัน ตลกปะ
เองครับสดใหม่ทุกวัน
ทำเองนะฮะ
ทำเองใช่ครับทำเอง
อ๋อทำเอง
คือไปฆ่าหมูเองเหรอจ๊ะ
คุณแม่สวยแต่โง่นี่ได้ไหม มันไม่น่าถามนะคำถามเนี้ยฆ่าหมูเองเนี่ยมันไม่ และตอนนี้ครับเราอยู่กับน้องเจเล่
เย้
สวัสดีครับน้องเจเล่
สวัสดีค่ะ
เจเล่เขาเป็นคนแบบสาวแบบชอบสักอะไรเงี้ยนะมีรอยสักเนี่ย
ใช่ค่ะมีที่ขา มีที่หลัง
แล้วตอนสักช่างไม่แบบ
ช่างเอาเข็มกรีด
อ๋อเจเล่ก็บอกว่าเจ็บช่างเจ็บ
โอ๊ยโอ๊ย
ช่างเอาเข็มออกหน่อย
โอ๊ย
ช่างบอกนั่นไม่ใช่เข็ม เดี๋ยวพี่พระพูจะพาไปวันนี้จะพามากินผัดไทย
เออผัดไทย
อาหารไทยครับแต่ก่อนที่เราจะเดินไปที่ร้านครับเราต้องขอขอบพระคุณนะครับอุปกรณ์ประกอบฉากก่อน
ผัด ค่ะ
ขอบคุณครับผม 3,000 บาท
จำนวนเงิน 3,000 บาทขอบคุณค่ะ
ตรงนี้นะครับผมขอบคุณมากครับผมดีมาก
ตาม พี่พล่ากุ้งไปนะคะไม่ต้องมาตามเจเล่
ป่ะ มาครับป่ะ
ร้อนร้อน
ร้อนเหรอเฮ้ยเดี๋ยว
เออร้อน
ร้อนก็ถอดสิร้อน และตอนนี้ครับเราเข้ามาอยู่กับเจ้าของร้านครับผมที่คนแถวนี้เขาเรียกกันว่าป้าตาครับสวัสดีครับป้าตาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ โหนะฮะต้องบอกว่ายังผัดทุกวันทำเองตลอด
ใช่ค่ะ
กี่ปีแล้วฮะ
ประมาณ37 38 ปีได้แล้วค่ะ
แล้วทำไมถึงมาจับธุรกิจการทำผัดไทยฮะ อาหารนั่นก็ตั้งแยะอ่ะ
ปกติป้าขายตามสั่งเนี่ยค่ะแล้วก็ผัดไทยนี้ที่หลังเลย ลูกค้าแนะนำให้ป้าผัด ป้าก็เลยไปหาวัสดุมา ลูกค้าก็บอกให้ใส่นู่นนี่นั่น ป้าก็ไปหาวัสดุมาแล้วก็มาผัด
ไม่แล้วสูตรเราไปเอาจากไหนอ่ะ
ลูกค้าเนี่ยบอกป้า
อุ้ย
อย่างหนูเนี่ยบอกป้าหนูไปกินที่ไหนมาบอกป้าเขามีใส่ไอ้นี่นี่นะ
หรอ
ป้าก็จำไว้แล้วป้าก็ไปหามา
เนี่ยผมเข้ามาคุณผู้ชมร้านเนี่ยมีโอ้โหเรียกได้ว่า certificate แล้วกันออกรายการมาแล้วไม่รู้กี่รายการเลยนะฮะแบบเต็มไปหมดเลยแขวนเต็มร้านเลยเนี่ยนะฮะสุดยอดเลยฮะ
ค่ะ อืม
ทำกี่คนตอนนี้มีลูกน้องกี่คน
ก็มีลูกชายช่วยแล้วก็ มีหลาน
ใจเย็นใจเย็น ไม่ดีบอกลูกชายเอา
มีลูกสะใภ้หรือยัง
หลานเหรอฮะหลานผู้ชายผู้หญิงฮะ
ผู้หญิง
ใจเย็น
มาฝั่งกูบ้าง
ใจเย็นไป
มีใครฮะ
แล้วก็ สองคน
อ๋อ แต่ว่าหลักๆได้ข่าวว่าลูกชายคนนี้คนเดียวเลยเหรอฮะ
มีสองคนไหนคนไปทำงานนี่คนเล็กค่ะ
สองคน อีกคนทำงานแต่คนหนึ่งเนี่ยมาช่วยธุรกิจนี้
ใช่ค่ะ
อ่ะเจอหน่อยดีกว่า
อ่ะเชิญเขามา
อ่ะขอเชิญคุณเบนซ์มาครับผมมาคุณเบนซ์
เอ
และนี่เลยครับคือคุณเบนซ์ครับลูกป้าตาครับผมสวัสดีครับคุณเบนซ์ครับ
สวัสดีค่ะยังไม่มีลูกสะใภ้ใช่ไหมคะ
โอ้โห
ยังค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวหนูไปหัดเรียนผัดไทย
เอา อะไรนะ
เดี๋ยวจะไปเรียนผัดไทย
ไอ้นี่เอาเลย
นะ
ถามถึงการสืบทอดแนวทางการผัดไทยดีกว่าคุณเบนซ์คุณในฐานะที่คุณเป็น gen อีก gen หนึ่งเนี่ยคุณคิดว่าผัดไทยของคุณยังมีแบบสิ่งที่ต้องพัฒนาต่อไปไหมหรือว่ามันลงตัวอยู่แล้วหรือยังไง
ถ้าสำหรับผมนะครับโดยส่วนตัวก็มีครับมันก็ต้องมีส่วนบางอย่างที่มันต้องปรับปรุงปัญหาทุกอย่างมันมีตลอดเวลาแหละครับเราก็ต้องคอยแก้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
เอาผัดไทยมาดูเลยดีกว่าขอดูหน้าตาหน่อยว่าทำไมคนแถวนี้เขาถึงพูดถึงนักว่าร้านผัดไทยใบตองต้องมากินให้ได้
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น่ากิน
ผู้ชมครับตอนนี้อาหารก็มาตั้งอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยนะครับมีหลากหลายเมนูเลยนะครับคุณแม่ฮะแนะนำก่อนเลยดีกว่าเมนูไหนดี
ผัดไทยกุ้งสดค่ะ
ผัดไทยกุ้งสดห่อใบตองด้วย
ใช่ค่ะ
ทำมาแบบเพื่อรายการของเราหรือเปล่าดูกุ้งตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบปกติก็ ไม่เท่านี้หรือเปล่าเวลาเสิร์ฟลูกค้า
ปกติเราก็ใช้กุ้งแม่น้ำแบบนี้อยู่แล้วค่ะ เสิร์ฟลูกค้าก็ใช่
คือแบบนี้เลย
แบบนี้เลยค่ะ
ผมชิมเลยได้ไหมแต่ว่าก่อนจะชิมเดี๋ยวนะทางนู้นมีอะไรอ่ะ
ได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นอะไรคะอะไรคะที่รัก
อันนี้เป็น
เฮ้ยเดี๋ยว
ผัดไทยหมูกรอบ
เบน
อ๋อเบนซ์ตัวเองอันนี้เรียกว่าอะไร
ผม อันนี้เรียกว่าผัดไทยหมูกรอบครับผมใช่
ผัดไทยหมูกรอบอือหือเขาอยากชิมอ่ะ
อยากชิมเหรอครับได้ครับ
โอ้โห ดูดิเหมือนไม่มีใครอยู่ในรายการนี้เหมือนอยู่สองคน
ต้องเป็น ผัดไทยที่อร่อยที่สุดในโลกแน่ๆเลย
ไม่น่าชื่อรายการกินกันจังแล้วน่าชื่อรายการกินกันเอง พอ นึกว่ามีฝั่งเดียวหรือไงนึกว่ามีฝั่งเดียวหรือไงตัวเองป้อนเขาหน่อยตัวเอง เดี๋ยวสิตัวเอง ตัวเองอันนี้ป้อนหรือยัดอะ กุ้งแม่น้ำคุณผู้ชมตัวแบบว่าไม่ได้เล็กๆนะฮะตัวใหญ่ๆนะครับ อันดับแรกเลยคือ มีความรู้สึกถึงความ หอมของหมู่มวลผัดไทยนะฮะแล้วก็ ความลงตัวของรสชาติที่ ใช้คำว่าผัดไทยมันต้องอย่างนี้ใช้คำนี้ดีกว่าผัดไทยมันต้องอย่างนี้นะฮะและหนึ่งสิ่งที่พลาดไม่ได้คุณผู้ชมอันนี้เลยบอกหมูออกเลยนะฮะรวมถึงเจเล่ด้วยนะฮะ กากหมูฮะทีเด็ดจริงคุณแม่ อันนี้คือทำเองทุกอย่างถูกไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหสูตรลับมากคุณผู้ชม
เจียวทุกอย่าง
เจเล่เป็นไงกากหมูที่นี่
ต้องบอกได้เลยว่าแบบว่ากากหมูเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่านุ่ม
ครับ
บางร้านกากหมูอาจจะแบบเหนียวเหนียวแข็งแข็งแต่อันเนี้ยทั้งนุ่มแล้วก็กรอบด้วย
เรียกว่าน่ากินหมดจานเลยว่างั้น ลูกสะใภ้คุณแม่อยากได้ประมาณไหน
คุณแม่หนูกินผัดไทยเก่งนะคะ
ยังไงก็ได้
อย่างไหนก็ได้ด้วยเหรอแบบแรดๆเลยเอามาแรดๆเอามา
เขาเรียกว่าไม่ได้แรกเขาเรียกว่าคนอัธยาศัยดี
ยังไม่ได้ว่าใครพูดรวมๆ จานนี้ดีกว่าคุณแม่ราคาเท่าไหร่ฮะจานนี้
ผัดไทยกุ้งสด 95 บาท
ห่อใบตอง
ใช่ค่ะ
95 บาทคุณผู้ชมนะฮะกุ้งใหญ่ๆแบบนี้ไม่แพง
ใช่
รับประกันว่าคุ้มค่าแน่นอนเรามาคุยถึงผัดกะเพรากันต่อเลยดีกว่านะฮะผัดกะเพรานี่จุดเด่นยังไงฮะให้คุณเบนซ์อธิบายบ้างดีกว่าครับ
ค่ะ
หมูกรอบเนี่ยครับที่ร้านเราเนี่ยจะทำเองครับสดใหม่ทุกวัน
อ่าฮะ
ประมาณนี้
ทำเองนะฮะ
ทำเองใช่ครับทำเอง
อ๋อทำเอง
คือไปฆ่าหมูเองเหรอที่รัก
ซื้อมา
คุณแม่สวยแต่โง่นี่ได้ไหม
ใช่ครับทอด
มันไม่น่าถามนะคำถามเนี้ยฆ่าหมูเองเนี่ยมันไม่น่ามีคำถามนี้ไงอ่ะกินกันดีกว่าเดี๋ยวถามคุณแม่เพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวคุณแม่คุยกับผมหลังไมค์มีความพิเศษเพิ่มเติมจากที่คุณเบนพูดมาคืออะไรฮะ
อ๋อข้าวที่ร้านเราหุงเตาถ่านค่ะ
ข้าวก็หุงเป็นเตาถ่านนะฮะ
ใช่ค่ะดงน้ำข้าวแล้วเม็ดข้าวมันจะเป็นเม็ดหอม
ลองดูครับผมชิมเป็นตัวอย่างนะฮะอันนี้คือข้าวที่หุงจากเตาถ่านคุณผู้ชมผัดกะเพราที่นี่เป็นคลุกด้วยนะฮะผัดกะเพราคลุกเลยนะฮะ
อื ม
กินแค่ข้าวอย่างเดียวอย่างที่คุณแม่บอกเลย เม็ดแต่ละเม็ดมันแยกออกจากกัน
ใช่
ไม่มีการที่มารวมกันเป็นเม็ดแล้วพอมันแยกจากกันมันทำให้ข้าวมันอร่อยขึ้นจริงๆ
คือมันไม่สามัคคีกันเนาะ
สิ่งคุณแม่เบรกผมไม่งั้นผมเสียบ กับพุงแล้วเนี่ย ชิมหมูเลย เดี๋ยวหาว่าไม่กินหมู เฮ้ยกะเพราอร่อยมาก ผมบอกเลยนะฮะไม่ใส่กุ้งกินแค่กะเพราหมูมีกากหมูก็โคตรจะฟินแล้วคุณผู้ชม
อืมอร่อยอ่ะ
ต้องลองมากินให้ได้ผมไม่เคยกินกะเพรารสชาตินี้ที่ไหนในกรุงเทพผมกล้าพูดเลยนะฮะต้องมากินที่นี่เท่านั้นนะครับผมอ่ะ สุดท้ายฮะฝากร้านหน่อยคุณแม่กับคุณเบนซ์ช่วยฝากร้านหน่อยฮะอ่ะคุณแม่ก่อนนะฮะอยู่แถวไหนยังไงฮะ
ร้านอยู่หลังเซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะหลังวัดบางบำหรุค่ะ
อย่าลืมนะครับถ้าอยากกินผัดไทยกุ้งสดห่อใบตองอร่อยๆนะครับแถวแถวปิ่นเกล้านะฮะแนะนำมาที่ร้านผัดไทยใบตองหาง่ายๆกด Navigator มาเลยครับที่วัดบางบำหรุอยู่หลังวัดนั่นเองนะครับหลังเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะฮะก็จะมาเจอของดีๆแบบนี้เอาละครับก่อนลาจากนะครับผมต้องทำท่าประจำรายการก่อนครับ 1 2 3เจอกันใหม่กับรายการกินกันจัง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมไปแล้วคุณแม่ผมไม่ไหว ขอใส่รถด้วยไปโอ้ย ไม่ชอบเหรอใหญ่ๆ ไม่ชอบใหญ่ๆเหรอ เฮ้ยแก้ว
แก้วจะแตกไหมอะ
ไม่ฮะยังฮะ แก้วทนความร้อนฮะ
ที่เป็นควันนั่นคืออะไรคะ